สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเล่นทั้งวันของวันที่ 4 นะคะ วันที่ 4 เป็นวันที่น่ากลัวนะ 0404 เลยนะคะ วันที่ 4 เดือนเมษายนเนาะ แต่แอดขอสรุปของวันที่ 3 ให้ก่อนค่ะ โอ้ 901 แต่4ประมาณ 44 กระดานเลยนะคะ ถือว่าเยอะมากค่ะ วิน 3 ตัวในตารางหมายถึงตารางตรงนี้นะคะ เอาไปวินกันเอา ได้ 10 กระดานนะคะ ประมาณคร่าวๆได้ 10 กระดานดาววีตายค่ะ เมื่อคืนดาววีแอดตายดับแนวนะคะ มาเลขเจาะตรงนี้เลยค่ะ มา 01 นะคะ ดาววีเมื่อคืน มา 01 กับ 24 เนาะ 701 ค่ะ ฮานอยเป็นไงกันบ้างเนาะฮานอยรอดกันไหม อันนี้ก็เป็นแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันแอดก็ให้คร่าวๆนะคะ 572 นี่ก็ไปแตกนอย VIP ตรงๆเลยนะคะ 572 เนี่ย ตรงๆเลย 01 ก็ VIP ได้โอ้ไป 01 ก็ไป 01 ก็รอดได้หลายเด้งเลยนะคะ ถ้าไป 01 เนี่ย ใครไป 01 ได้หลายเด้งเลยค่ะสำหรับฮานอยนะคะสำหรับฮานอย ก็คร่าวๆนะคะคร่าวๆประมาณนี้นะคะ มาดูของวันที่หวยลาวออกอะไรก็เอาไปเล่นหวยลาวออกอะไรก็เอาไปเล่นดาวปกด้วยนะคะ ใครที่จะไปดาวปก เพราะว่าแอดอัดคลิปก่อนดาวปกจะออก เอ้ยหวยลาวจะออกเนาะไม่รู้โอ้ยเดี๋ยวนะคะขออนุญาตตั้งกล้อง ไม่รู้ชัดไหมนะคะชัดอยู่เนาะมันก็เอียงไปเอียงมาแนวนี่วะเอ้าสร้างมันเถอะค่ะ มาดูนะคะเล่นทั้งวันของวันที่ 4 นะคะ วันที่ 4 เดือน 4 วิ่งรูดให้ไปที่ 012 นะคะ จับคู่ 03 04 05 13 14 15 23 24 25 นี้เป็นเลขชุดวันอังคารนะคะ เป็นเลขชุดวันอังคารเผื่อใครไม่อยากจะรูดเนาะอันนี้ก็เท่ากับรูด 2 ตัวนั่นแหละค่ะ ก็เหลือกำไรนิดหน่อยนะคะ ถ้าเข้านอกจากจะได้เด้งนะคะ 730 นะคะ ในตารางมี 730 5296 730 5296 ตัวในตารางนะคะ 752 750 732 730 นะคะ 552 550 532 530 ห่วย ไม่ใช่พรุ่งนี้น้อยจะเบิ้ลอีกแล้วบอกมาหามาเบิ้ลอีกแล้วเนี่ยค่ะ เนี่ยมา 552 มา 550 นะคะ เมื่อวานก็ไปแตก วันที่3ก็แตกฮานอย VIP เนาะ7572หวยอันนี้มันก็มาเบิ้ลมาหามอีกด้วยได้นี่550 552แต่ถือว่า เป็นเลขพี่น้องนะคะเลขพี่น้องมีแค่คู่เดียวนะคะ มีแค่32โอ้ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะ ถือว่าเป็นเลขไม่เยอะเท่าไหร่พรุ่งนี้หวยพี่น้องบ่ เอาไปพิจารณากันดูนะคะอันนี้เป็นเลขของแนวทางของวันอังคารนะคะถ้า012เดินไม่ดีก็ ไปเอาสูตรเมื่อวานได้ค่ะ901นะคะทั้งอาทิตย์ก็น่าจะอยู่เลขประมาณนี้นะคะหรือจะไป345จะเอา345ขึ้นก็ได้นะคะแล้วแต่ทุกท่านจะพิจารณาดาว V แอดให้ไปที่01เบิ้ลนะคะดาวปลูกแอดให้ไปที่29เบิ้ลค่ะ เปิดวันแรกจะเบิ้ลไหมคะ หรือจะมาศูนย์บ่โอ้วันนี้แอดกลัวศูนย์มากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะหวยลาวพัฒนา อันนี้เป็นแนวทางเล่นทั้งวันนะคะก็ไปเล่นได้ทั้งวันแล้วแต่ใครจะจับสูตรได้ค่ะ ใครจับสูตรได้แอดก็ดีใจด้วยนะคะ ใครหมานใครเฮงใครปังดีใจด้วยค่ะ ช่วงนี้ก็ตัวใครตัวมันนะคะ ทุกคนบอกว่า โอ้เว้าเป็นตะบุติดตามค่ะหวย สูตรพาไปอย่างนี้แอดก็ทำให้อย่างนี้อันนี้เป็นเลขชุดค่ะลองเอาไป พิจารณากันดูนะคะเลขชุดแอดจะให้ทุกวันมี2วันมี2ครั้งแล้วนะคะแอดลืมเมื่อวานกับวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะ หรือวันไหนก็ไม่รู้แอดลืมให้ไป2วันแล้วค่ะเริ่มให้วันนี้วันแรกนะคะ วันอังคารนะคะวันอังคาร ก็เอาไปพิจารณากันดูนะคะเผื่อใครไม่อยากจะรูดนะคะก็อาจจะมีเข้าเป็นช่วงหวยนะคะอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างแต่ว่าใครที่เล่นเลขชุดต้องทบยอดไปค่ะ สมมุติว่ากระดานนี้ไม่เข้ากระดานหน้าต้องทบเงินไปอีกค่ะ จาก20ก็ต้องเป็น40ค่ะถึงจะได้กำไรนะคะ ก็ต้องเก็บเล็กผสมน้อยไปแล้วค่ะค่อยๆเก็บไปนะคะค่อยๆเก็บไป ลงทุนเยอะค่ะแต่กำไรได้น้อยนอกจากจะแตก3ตัวนะเอา3ตัวไปวินดูค่ะ เลขทูบก็จะวันพระใหม่แล้วนะคะยังไม่แตก3ตัวฮานอยนะคะแต่ว่าไปแตก3ตัวหวยอื่นนะคะ726โอ้แต่หุ้นดีได้726มันเอียงเอียงเนาะทุกคน ตาแอดเอียงหรือว่ามันเอียงเองวะเนี่ย สร้างหัวมันเถอะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะเผื่อใครชอบ ดาว V01 นะคะดาว V01 เบิ้ลดาวปก29เบิ้ล เบิ้ลบ่เบิ้ลคอยเบิ้ลอย่างเดียวละดาววีนี่ ดาววียังสิใส่เบิ้ลคักๆเบิ่ง วันไหนฮานอยเบิ้ลด้านไม่ไปเบิ้ลเดด เอาเห็นว่ามันเบิ้ลหลายวันแล้วเนาะ สิเบิ้ลยังกระดักกระโดดเท ตองเลยบาดนี้ ไม่เบิ้ลนะครับแต่ตอง เอาไปพิจารณากันดูนะคะทุกคน 012 เด้อย้ำอีกรอบ 012 ของวันพรุ่งนี้แนวทางแอดให้ไปที่ 012 ค่ะ จับคู่ 03 04 05 13 14 15 23 24 25 นะคะ ในตารางมี 732 529 นะคะ 732 529 จับคู่ 752 750 732 730 นะคะ 552 550 532 530 ตัดเล่นในตารางนะคะจะ 30 32 50 52 นะคะ 73 53 75 55 นะคะนี่หวยเบิ้ล 70 50 72 52 นะคะ จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้แอดล่าไปก่อนขอให้มาให้เฮงให้ปังให้โชคดีเด้อแตกทุกหวยรวยทุก งวดเด้อสวัสดีค่ะ